ครับเคบ้านน็อคดาวน์ครับผมวันนี้ก็พามาชม บ้านที่ร้านเราจัดสร้างทำขึ้นนะครับหลังนี้ขนาด6 คูณ 7 เมตรนะครับของลูกค้าจังหวัดสงขลานะครับ ลูกค้าภาคใต้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม6 คูณ 7ทรงยอดฮิตของเรานะครับ โครงสร้างเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเสาไม้แดง เดี๋ยวผมพาชมด้านบนนะครับ นี่ เดินโรเตอร์เนียนๆเลยครับหลังนี้ บันได3ขั้นมีชานพักนะครับลายฉลุเป็นมังกรนะครับมีไม้ขั้นครับ บันไดไม้7ขั้นมีบางขั้นให้เรียบร้อยนะครับ หลังนี้พิเศษมีประตู ทางขึ้นระเบียงนะครับหรือประตูกันขโมยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตะข่ายปลานะครับตรงนี้งานเพิ่มเติมนะครับตรงนี้เพิ่มเติมต่างหากนะครับ ผลักอกแตกเข้าไปก็จะเป็นระเบียงนะครับ2 คูณ 3 เมตรนะครับนี่ฝ้าดาวนะครับ ประตูหน้าต่างแตงโมนะครับเอกลักษณ์ของร้านเรา มีช่องแสงนะครับประตูเป็นทึบนะครับประตูหน้าต่างแตงโม เปิดสไลด์เข้ามาฟืบนี่พื้นลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นห้องโถงนะครับขนาด3 คูณ 5 เมตรนะครับ3 คูณ 5 เมตร นี่ มีฝ้าหลุมเรียบร้อยครับ หน้าต่างรอบด้านครับผม พื้นเงาๆเลยนะครับ สวยๆเลย แถบนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนใหญ่ขนาด3 คูณ 3 เมตรนะครับนี่สวยๆเลย ฝ้าหลุมครับฝ้าดาว ประตูหน้าต่างแตงโม นี่ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ ขนาด2 คูณ 3 เมตรนะครับห้องนอนเล็กๆอีกหนึ่งห้องนะครับ ฝ้าจะเป็นฝ้าเรียบตีตามจันทันนะครับหลังนี้ เป็นไม้เก่าทั้งหมดนะครับเป็นไม้เก่าเนื้อแข็งนี่มีประตูหลังนะครับเผื่อต่อเติมห้องน้ำห้องครัว เปิดไปก็จะเป็นบันไดนะครับบันไดอันนี้เป็นงานต่อเติมต่างหากนะครับของลูกค้าอันนี้ลูกค้าต่อเติมต่างหากนะครับมีบันไดหลังด้วย หน้าต่างโปรอบด้านนะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านล่างมา หลังนี้จะเป็นหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องโถงสองห้องนอนนะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านล่างรอบๆบ้านกันบ้าง โครงสร้างเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเสาไม้แดง นี่ฝ้าหลังคาคลุมบันไดนะครับมี ไม้สวยๆนะครับนี่เงาๆเลย เป็นไม้เก่านะครับไม่หดไม่ห่างแล้วพวกเนี้ย เสาโชว์ก็ไม้แดงหน้าแปดเต็มๆเลยนี่ พาชมรอบๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ของลูกค้าจังหวัดสงขลานะครับเตรียมตัวจะไปติดตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูนะครับวันที่เราย้ายไปติดตั้งที่จังหวัดสงขลา สวยๆเลยนี่พาชมรอบๆนะครับ สวยๆ เดี๋ยวชมใต้ถุนบ้างครับเสาไม้แดงนะครับทุกต้นเลยเสาไม้แดง อันนี้เป็น กันตกน้องหมานะครับใต้มานั่งครับ เสนะครับเสใช้เป็นเสคู่นะครับเสคู่ หนาเลยครับ หน้า8หน้า2 นิ้วนะครับ อันนี้ หลอดนิ้วครึ่งเต็มครับ เดินโรเตอร์ฉลุให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยเก็บรายละเอียด แทบร้อยเลยครับ หลังนี้ นี่พ่นใต้ถุนให้เรียบร้อยครับ อยู่ใต้บันไดฟืบ พาชม ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งจองเข้ามาได้นะครับ 0961233535 นะครับเคบ้านน็อคดาวน์ กำแพงเพชรนะครับ นี่พาชมรอบๆเลย สวยๆนะครับหลังนี้ โอเคครับ สนใจติดต่อสอบถาม 0961233535 นะครับ เคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชรหรือจะเข้ามาดูงานจริงได้ที่ร้านเจ๊ตุ่มไม้เก่านะครับกำแพงเพชรก็ได้ครับ โอเคครับผม